สวัสดีครับ ช่องเสือน้อยมังกรน้อย ขณะนี้ผมอยู่บนถนนจักรเพชร ที่ปากคลองตลาดเขตพระนครกรุงเทพมหานครครับ กำลังพาทุกท่านเดินทางไปถนนพุทธมณฑลสาย 3 เขตทวีวัฒนา กรุงเทพมหานครเช่นเดียวกันครับ ด้านซ้ายด้านขวามีของขายครับ ปากคลองตลาด ที่เขต พระนครกรุงเทพมหานครครับ เดี๋ยวผมจะขับรถผ่าน ครับ ผ่าน วัดพระแก้วพระบรมมหาราชวัง สนามหลวงข้ามสะพาน พระสมเด็จพระปิ่นเกล้าข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาครับ ขึ้นทางคู่ขนานลอยฟ้าบรมราชชนนี ตรงนี้ครับเดี๋ยวเลี้ยวขวาข้างหน้าเลี้ยวซ้ายไปท่าลาดวรดิตครับข้างหน้าสถานีตำรวจนครบาลพระราชวัง ตรงไปครับ เข้าสู่ถนนสนามชัยมุ่งหน้าตรงไปเลยครับไป ผ่านวัดโพ วัดพระแก้ว สนามหลวงครับ ตรงนี้ ด้านขวามือโรงเรียนวัดราชบพิตร ด้านซ้ายมือครับวัดโพ ซ้ายมือตรงนี้วัดโพครับ เราขับตรงไปเรื่อยๆ วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามครับวัดโพตรงนี้เป็นวงเวียนเราขับตรงไปด้านซ้ายมือถนนท้ายวังครับ เราขับตรงไปเรื่อยๆครับ ด้านซ้ายมือครับ วัดพระแก้วพระบรมมหาราชวังซ้ายมือ ตรงไปข้างหน้าสนามหลวงครับ ถนนกว้างโล่งครับ ด้านซ้ายมือพระบรมมหาราชวัง วัดพระแก้ว ข้างหน้าด้านขวามือ กระทรวงกลาโหมครับ เราขับตรงไป ด้านขวามือกระทรวงกลาโหมถัดจากกระทรวงกลาโหม ด้านขวามือศาลหลักเมืองครับ ไฟเขียวเราขับตรงไป ซ้ายมือเลี้ยวไม่ได้ครับตรงนี้ด้านซ้ายมือ สนามหลวงครับ ด้านขวามือสำนักงานอัยการสูงสุด ด้านขวามือศาลฎีกาครับขวามือ อันนี้เป็นถนนราชดำเนิน ตรงไปครับไปอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยตรงไปครับเดี๋ยวเราเบี่ยงซ้าย นี่ครับสนามหลวง เราเลี้ยวซ้ายแล้วเบี่ยงขวาใช้ถนนสมเด็จพระปิ่นเกล้าครับไปขึ้นสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าข้ามฝั่งไปฝั่ง ธนบุรีเบี่ยงขวาตรงนี้ครับถ้าเลี้ยวซ้ายไป บรมมหาราชวังครับซ้าย เอาเบี่ยงขวา เบี่ยงขวาเข้าสู่ถนนสมเด็จพระเจ้าตา สมเด็จพระ ปิ่นเกล้าครับ ด้านซ้ายมือโรงละครแห่งชาติตรงไปครับขึ้นสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาจากฝั่งพระนครไปฝั่งธนบุรีครับ สะพานสมเด็จพระ ปิ่นเกล้าสร้างเมื่อพ.ศ. 2516 ครับ นี่ขึ้นสะพานแล้วอยู่กลาง สะพานกลางแม่น้ำเจ้าพระยาด้านซ้ายมือโรงพยาบาลศิริราช เราขับตรงไปครับเดี๋ยวตรงไปข้างหน้าแยกอรุณอมรินทร์ไปโรงพยาบาลศิริราชเลี้ยวซ้ายไปถนนอรุณอมรินทร์ เลี้ยวซ้ายครับ ไปสะพานพระราม 8เลี้ยวขวาเดี๋ยวเราขึ้น ทางคู่ขนานลอยฟ้าบรมราชชนนีครับไปตลิ่งชันพุทธมณฑล นครปฐมตรงไปครับจะใช้ถนนบรมราชชนนีข้างล่างก็ได้ครับหรือขึ้นทางคู่ขนานลอยฟ้าบรมราชชนนี ตอนนี้ขึ้นทางคู่ขนาน ลอยฟ้าบรมราชชนนีครับเริ่มที่ เชิงสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าครับไปสิ้นสุดที่ถนนพุทธมณฑลสาย 3เดี๋ยวเราขับดูกันยาวๆเลยครับถนน ทางคู่ขนานบรมราชชนนี ด้านขวามือห้างพาต้าปิ่นเกล้า อยู่ด้านขวามือถ้าไปต้องลงข้างล่างครับใช้ถนนบรมราชชนนี ตอนนี้เราขึ้นทางคู่ขนาน ไปบางบัวทองไปถนนกาญจนาภิเษก ไปถนนราชพฤกษ์ขึ้นทางคู่ขนานลอยฟ้าบรมราชชนนีนี้ได้นะครับแล้วก็ไปลงตามจุดต่างๆ ด้านซ้ายมือข้างหน้าครับ ห้างเซ็นทรัล พลาซ่าปิ่นเกล้า ถ้าจะไปห้างต้องไปลงทางคู่ขนานแล้ววกรถกลับมาครับใช้ถนนบรมราชชนนี นี่รถไม่ค่อยมีครับ วิ่งออกนอกตัวเมือง ถนนโล่ง ข้างหน้าเป็นทางโค้งนะครับลงตลิ่งชันไปตลิ่งชัน ไปถนนราชพฤกษ์ลงข้างหน้าครับลงจากทางคู่ขนานลอยฟ้าบรมราชชนนีข้างหน้าครับชิดซ้ายไป ไปตลิ่งชันไปถนนราชพฤกษ์ เบี่ยงออกซ้ายข้างหน้าเลยครับลงด้านซ้ายข้างหน้าไป พุทธมณฑลตรงไปครับนครปฐมตรงไปเราขับตรงไปครับ ลงตรงนี้เลยครับตลิ่งชัน เราขับตรงไปครับ ด้านขวามือรถเข้า กรุงเทพเยอะ แต่รถออกน้อยครับวันนี้ ไปบางแค ไปบางบัวทองใช้ถนนกาญจนาภิเษกหรือทางหลวงหมายเลข 9 เบี่ยงออกซ้ายข้างหน้าครับลงข้างหน้าครับอีก1 กิโลเมตร ไปสถานีขนส่งสายใต้ใหม่ครับเบี่ยงออกซ้ายข้างหน้าครับลงแล้วก็ไปกลับรถมาอีกทีหนึ่ง บางแคบางบัวทอง ใช้ถนนกาญจนาภิเษกเบี่ยงออกซ้ายข้างหน้าเลยครับ ไปนครปฐม ตรงไปครับไป พุทธมณฑลสาย 3 สาย 4 สาย 5 ไป จังหวัดนครปฐมเพชรบุรีราชบุรีครับตรงไปไปกาญจนบุรีก็ตรงไปครับ ไปพุทธมณฑล นครปฐม ถนนพุทธมณฑลสาย 3ครับ ข้างหน้าครับออกทางออกอีก1 กิโลเมตร เป็น ทางออกสุดท้ายครับ ข้างหน้าเป็นทางลงแล้วครับทางลง ทางคู่ขนานถนนบรมราชชนนีครับ ทางลงทางคู่ขนานลอยฟ้าบรมราชชนนีครับ สิ้นสุดข้างหน้าแล้วครับต้องเบี่ยงลงไปต่อไม่ได้แล้วครับหมดระยะทาง บังคับ ลงแล้วครับ ลงจากทางคู่ขนานลอยฟ้าบรมราชชนนีครับ สิ้นสุดตรงนี้ ทางลง ด้านขวามือรถค่อนข้างเยอะครับถนนบรมราชชนนี ถ้าเบี่ยงขวาตรงนี้เข้าสู่ทางหลักถนนบรมราชชนนีครับเราเบี่ยงออกซ้าย ใช้ทางคู่ขนานเพื่อไป ถนนพุทธมณฑลสาย 3ข้างหน้าครับถนนพุทธมณฑลสาย 3ไปศาลายาไปพุทธมณฑลตรงไปเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายข้างหน้าครับ เข้าสู่ถนนพุทธมณฑลสาย 3ไปถนนพุทธมณฑลสาย 4ตรงไปครับเราเลี้ยวซ้ายข้างหน้า เลี้ยวซ้ายครับ เข้าสู่ถนนพุทธมณฑลสาย 3เขตทวีวัฒนากรุงเทพมหานครครับ มุ่งหน้าตรงไปถนนพุทธมณฑลสาย 3ถ้าตรงไปครับไปเชื่อมต่อกับถนนเพชรเกษม ขณะนี้ผมพาทุกท่านเดินทางมาถึงถนนพุทธมณฑลสาย 3 เขตทวีวัฒนากรุงเทพมหานคร เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อยขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองโชคดีมีชัยแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ